Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random พลังงานความรักของคุณกันนะคะว่า ไพ่มีอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงคุณถึงแฟนคุณถึงคนรักคุณหรือคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ เราลองมาดูพร้อมกันนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายก๊อฟรบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟก่อนนะคะ แล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ มาดูว่าพลังงานวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ สองถ้วย ขอล็อกโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ Devil นะคะ สองเหรียญค่ะ The Star หนึ่งถ้วย Lover นะคะ โอเค สามไม้เท้า Tower ค่ะ ใต้สำรับ Judgment เปิดมาเป็น Wheel of Fortune จบด้วย Judgment นะคะ สองถ้วย Lover Devil พลังงานวันนี้นะ ก็จะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้น คนที่คุณถามถึงอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ คุณกับเขา ไม่ว่าตอนนี้คุณจะยังคบกันอยู่ จะยังรักกันอยู่ หรือจะยังเลิก หรือจะเลิกกันไปแล้ว มีปัญหากันไปแล้ว พังกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ใดๆก็ตาม หรือคนคนนี้เป็นคนที่ เขาวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณสองเหรียญ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย นะคะ ผุบๆโผล่ๆอยู่ในชีวิตคุณอยู่แบบเนี้ย บางคนน่ะ วนกันไปวนกันมาหลายรอบแล้ว นะคะ หรือบางคนความสัมพันธ์คุณมันดูแบบโอ้โห มันใช้ระยะเวลานานเหลือเกิน ศึกษากันมานานแล้วคบกันมานานนานนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้า นะ หรือบางคนต้องเจอเป็นลักษณะของความรักที่โอ้โห การรอคอยมันเนิ่นนานเหลือเกิน เป็นรักทางไกลอีก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันอีก นะคะ บางคนอยู่ไกลกันมากๆ บางคนยังแทบจะไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยด้วยซ้ำ หรือถ้าเจอกันคือเจอกันน้อยมากๆ ถ้าในกรณีเป็นรักทางไกล คือพลังงานที่ก๊อฟต้องพูดถึงรักทางไกลด้วยก็เพราะว่ามีไพ่สามไม้เท้าเป็นไพ่ของรักทางไกลได้ หรือไพ่ของการรอคอยคนที่คุณรอมาเนิ่นนาน รอแล้วรอเล่าความสัมพันธ์ยังไม่เป็นจริงเป็นจังสักที หรือความสัมพันธ์มันยังดูไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างสักทีอะค่ะ นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า คุณจะเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตไหม คุณจะเชื่อในเรื่องของอดีตชาติไหม ถ้าคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ฟังต่อได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ก๊อฟจะอ่านต่อไปเนี้ย เป็นพลังงานของอดีตชาติ เป็นพลังงานของความรักที่คุณและเขา เคยพบเคยเจอ เคยมีพันธสัญญา เคยมีความผูกพันกันมาจากอดีตชาติ นะคะ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ไม่รู้จากชาติไหนมานั่นแหละ แต่ชาติเนี้ยคุณได้มาเจอกันอีก นะคะ เพราะคุณอาจจะเคยมีการให้คำมั่นสัญญากันอะเป็นทั้งคู่บุญ เป็นทั้งคู่กรรมนะคะ เพราะมีทั้ง Devil มีทั้งสองถ้วย มีทั้ง Lover นะ เขาคนนี้เข้ามาเป็นทั้งความสุขของคุณ และเข้ามาเป็นทั้งความทุกข์ของคุณ การมาพบมาเจอกันของคุณกับเขา นะคะ โชคชะตากำหนด ให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน บางคนมาเจอกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ถึงขั้นการแต่งงาน การเป็นคู่ชีวิต การเป็นครอบครัว บางคนมาเจอกัน นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากเหลือเกิน แต่คุณก็คืออดีตชาติกันมานึกออกไหมคะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนมาเจอกันแล้วมันจะต้องสมหวังหมดนะ การเป็นอดีตชาติ เพราะว่าจริงๆคำว่าคู่มันมีหลายรูปแบบ ซึ่งก๊อฟจะไม่ได้ไป clarify ตรงนั้น แต่ก๊อฟแค่อยากจะให้คุณรู้ว่า การมาพบมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นเรื่องที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลจัดสรรจักรวาลกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างมันถูกขีดเขียนไว้แล้ว ถูกกำหนดไว้ด้วยโชคชะตา บางคนนะคะ ความสัมพันธ์คุณ กว่าที่จะแบบโห ลงเอยกันได้ กว่าที่จะรักกันได้ คุณเจอศึกเจอมรสุมชีวิตเจอบททดสอบเยอะมากมายเหลือเกิน นะคะ บางคนเจอแต่ปัญหา นะ บางคนถึงขั้นจบกันไปแล้วก็มีนะ บางคนน่ะ คุณอาจจะเคยเป็นคู่รักเป็นคู่ชีวิตกัน หรือเป็นครอบครัวกันใดๆก็ตาม แต่ปัจจุบันนี้บางคนหย่าร้างเลิกลาพังกันไปแล้วก็มี แต่คนคนนี้คุณเชื่อไหมว่าเขายังไม่ได้หายไปจากชีวิตคุณนะ เขายังไม่ได้หายไปแล้วหายไปลับ เขากับคุณยังคงมีโอกาสได้วนเวียนกันกลับมาในชีวิต เขากับคุณจะยังวนเวียนกันช่วยเหลือกัน support กัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่แบบนี้ บางคนถึงจะห่างกันไปนานเนิ่นนาน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 10 ปี ยังมีโอกาสที่จะวนกลับมาเลย แต่การวนกลับมาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนวนกลับมาเป็นคู่รัก กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคู่ชีวิต บางคนวนกลับมาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก ช่วยเหลือ support กัน นะคะ คือจะบอกว่า ไพ่ที่อยากจะสื่อสารเกี่ยวกับ ความรักของคุณในวันนี้คือมันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะเคยรู้สึกสงสัย คุณจะเคยรู้สึกแบบแปลกใจไหมว่าแบบ ทำไมแบบถึงต้องรักคนคนนี้มากๆเลยแล้วบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง คุณกับเขาเหมือนคนที่มี soul connection สื่อถึงกันได้ในหลายๆเรื่อง นะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันพูดเหมือนกันมีความรู้สึกผูกพันกันทางจิตวิญญาณ มีความรู้สึกแบบ ทำไม ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ถึงได้ดูมีความถูกตาต้องใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน เหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนทั้งๆที่เราบางคนไม่เคยรู้จักกัน แต่คุณเหมือนเคยรู้จักกันมานานแสนนานไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ นะคะ บางคนเจอกันแล้วแล้วคือแบบมีความ spark กันมากๆเลยมีความแบบ มีความรักมันก่อเกิดก่อตัวเร็วมากๆเลยอะนะคะบางคนแทบจะไม่ต้องเรียนรู้กันเลย เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บแบบ spark ปั๊บอะไรประมาณเนี้ย เพราะทุกอย่างมันเหมือนจังหวะเวลาที่คุณมาพบมาเจอกันมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ถูกกำหนดมาถูกลิขิตมา เขาก็คืออดีตชาติของคุณที่คุณทั้งคู่วนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่อยากจะมาทำภาระพันธสัญญาบางอย่างร่วมกัน เพื่อที่จะมาชดใช้หรือมาเป็นบทเรียนให้กันและกัน หรือเพื่อที่จะมาเป็นคู่รักมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นคู่แท้กันก็ได้ นะคะ คือต้องบอกอย่างนี้นะว่า คู่มีหลายรูปแบบ นะคะซึ่งถ้าจะให้พูดมันเป็นอะไรที่มันยาวมาก คุณลองไป search อ่านดูก็ได้นะคะไปหาดูใน Google นะคะจะมีบอกเลยว่า Soulmate Past Life True Love นะคะ Twin Flame มีความแตกต่างกันยังไงมีทั้งของตะวันตกและทั้งเป็นคู่แบบไทยมีกี่รูปแบบคุณลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลดูได้ ซึ่งแน่นอนการที่คุณกับเขาบางคนน่ะ โอ้โหคุณทะเลาะกันแทบบ้านแตก คุณโกรธคุณเกลียดกันแทบเป็นแทบตายคุณรู้สึกแบบโหไม่เอาแล้วตัดหางปล่อยวัดแล้วพอแล้วจบแล้วเจ็บมามากพอแล้วกับคนคนนี้ นะคะจะไม่เผาผีจะไม่แบบอะไรกันเลยจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกันเลยแต่สุดท้ายคุณกับเขานะบางคนคุณก็วนเวียนกลับมา ใครเป็นแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย หลายๆคู่เลยนะเนี่ยเป็นไพ่ของวนเวียนกันเป็นวงกลมอยู่แบบเนี้ย นะคะเป็น infinity วนไปเวียนกลับ Devil ตัดกันไม่ขาด แต่ก็เป็นทั้งความทุกข์ นะคะทั้งความสุขทั้งความเจ็บปวดทั้งความสวยงามในชีวิต บางคนเข้ามา อาจจะเป็นความรักที่ดีมากๆตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือก๊อฟอ่านภาพรวม คือที่ก๊อฟอยากจะบอกว่ามันมีไพ่ปัญหาขึ้นไงคะ Tower นั่นหมายความว่าความรักของบางคู่บางคนเขาไม่ได้ปกติ แต่ส่วนใครที่ความรักคุณดีอยู่ ความรักคุณชื่นมื่นหน้าตาเบิกบานกันอยู่นะคะ ชื่นมื่นสำราญอุรากันอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วย นั่นก็คืออดีตชาติของคุณ แต่บางคนน่ะ ถึงแม้ว่าจะกระท่อนกระแท่น เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวตีกัน เดี๋ยวทะเลาะกัน แต่ก็มีพลังงานการเป็นอดีตชาติของกันและกันไง แต่อยู่ที่ว่าคุณเป็นคู่แบบไหนกันเท่านั้นเอง คุณมาเพื่อที่จะมาเป็นคู่จรกันไหม หรือเป็นคู่มิตร หรือเป็นคู่แท้ หรือเป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรประมาณนี้ มันหลายรูปแบบนึกออกไหมคะ บางคนเป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็มี เพราะหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันในชาติภพนี้นะคะ ก็ต้องหมดพันธสัญญาก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไป แต่ก็ยังคงวนเวียนคอยถามไถ่กันอยู่ได้ คอยวนเวียนอยู่ในชีวิต ดูแลช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอยู่ได้ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะการเป็นคู่รักก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามอ่ะ พลังงานวันนี้มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาชัดเจน มันเป็นไพ่จักรวาลทั้งนั้นเลย ทุกอย่างมันคือพรหมลิขิต ทุกอย่างมันเหมือนกับถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ บางคนอาจจะรู้สึกทำไมฉันต้องมาเจอกับอีตานี่ด้วยนะ ทำไมฉันต้องมาเจอกับความรักแบบนี้ด้วย ทำไมฉันต้องมาเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic เจ็บปวดขนาดนี้สำหรับคนที่เจอความสัมพันธ์แย่ๆ บางทีเราก็ไม่สามารถเลี่ยงได้เนาะนะคะ จนกว่าเหมือนกับแบบว่าโอเคล่ะ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้รู้ว่าใครคือตัวจริงของคุณ ถ้าเขาเป็นคู่แท้ของคุณที่เป็นลักษณะของ True Love นะคะ เป็นลักษณะของรักแท้ เป็นคู่แท้ ยังไงยังไง จะเจอมรสุมชีวิตยังไง สุดท้าย เดี๋ยวคุณก็ได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน แต่ถ้าไม่ใช่ สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปอยู่ดี หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่คู่แท้นะ บางคนอาจจะมาเป็นคู่เวรคู่กรรมชดใช้เวรกรรมกันชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ต่างคนต่างไป บางคนอาจจะมาเป็นแค่คู่จร คู่มิตร มาเป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ support กัน แต่ก็ไม่ทิ้งกัน แต่ก็มีความรู้สึกผูกพันกันมากนะคะ อะไรประมาณนี้ คือพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณนะ ใครที่คุณกำลังมีปัญหาความสัมพันธ์อยู่เห็นไหม ตึกถล่มทลายไปเลยเนี่ยนะ ความรักมีปัญหามาขยายกับ2เหรียญ โอกาสที่คนคนนี้กับคุณจะถูกเหวี่ยงกลับมาในชีวิตของกันและกันก็มีอีกนั่นแหละ เขาก็จะยังวนเวียนกับคุณยังไม่จบไม่สิ้นกันง่ายๆ แต่อยู่ที่ว่ากลับมาแล้วคุณกับเขาจะได้ไปต่อกันในบริบทใดสถานะใดเท่านั้นเอง แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าคุณจะได้กลับมาเป็นคู่รัก คุณจะได้กลับมาเป็นคู่ชีวิต นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าไพ่ที่มาเปิดขยายส่วนใหญ่เป็นไพ่แบบ เป็นไพ่ความรักอะ สองถ้วย Lover สี่ไม้เท้า ความรักความมั่นคง บางคนก็อาจจะแบบ อยู่กันไปแบบเนี้ย เป็นคู่เวรคู่กรรมกัน เลิกกันก็ไม่ได้ด้วย นะคะ แต่อยู่ด้วยกันก็ทุกข์ใจเหลือเกิน นะคะ อยู่ด้วยกันก็ทรมานจิตทรมานใจ แต่ก็ตัดกันไม่ได้สักที วนกันอยู่แบบเนี้ย ก็เพราะว่ามีพลังงานเป็นอดีตชาติของกันและกัน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟจะขอขยายไพ่ให้นิดนึงก๊อฟอยากรู้ว่า ส่วนใหญ่นะก๊อฟต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนเนี้ย ที่พลังงานไพ่บอกว่าเขาเป็น อดีตชาติของคุณที่วนกลับมาเจอกันเนี่ย จะลงเอยยังไง ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่จะลงเอยยังไงคะ ความสัมพันธ์นี้ ไนท์ถือถ้วยนะคะ อุ้ย ดึงไม่ออก 5ถ้วย 3เหรียญนะคะ 6เหรียญค่ะ แฮงแมนนะคะ 4เหรียญ 10ถ้วย 1เหรียญนะคะ 9เหรียญนะ 2ดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับ Lover ก็เนี่ยค่ะ ลงเอยแบบเนี้ย Lover ก็ยังคงแบบ ดูเหมือนจะ มีปัญหาก็จริงนะ ความสัมพันธ์คุณอะดูเหมือนมันจะมีปัญหา ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้แบบ เป็นเส้นทางที่สวยงามราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่มี10ถ้วยมา มี10ถ้วยมา มี Lover มา ความสัมพันธ์คุณอาจจะเจอในเรื่องของรักทางเลือกก่อนอันดับแรก คุณอาจจะเจออุปสรรคทางสองทาง คนสองคน สถานการณ์สองสถานการณ์ หรือความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานะคะ จะมีบางคู่บางคนที่คุณอาจจะต้องยุติความสัมพันธ์กันไปก่อน แฮงแมนกับสองดาบ การตัดสินใจไม่ได้ การเลือกไม่ได้ หรือการเดินคนเดียว การตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว นะคะ แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่คุณกับเขาจะมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต นะคะ ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่คุณยังดีกันอยู่ มันก็ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะยังดีกันอยู่ แต่อนาคตเราไม่รู้ไงว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ก็ขอให้คุณประคับประคองกันไปดีๆ อย่าพยายามแบบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกันนะคะ การกระทำควบคู่ไปกับดวงนะ ดวง 20% การกระทำ 80% มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วย จริงอยู่ว่าทุกอย่างมันอาจจะถูกกำหนดมา จริงอยู่ว่าทุกอย่างมันอาจจะถูกจับวางไว้แล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างชีวิตเราเราสามารถที่จะกำหนดตัวเองได้ในบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถที่จะ พยายามพาตัวเองไปหา direction นะคะ ที่สมมุติว่าโอเคคุณรู้แล้วว่า แนวทางที่ไพ่บอกคือคุณมีโอกาสที่คุณจะมีปัญหากันนะในความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสที่คุณจะยุติ หรือคุณมีโอกาสที่คุณจะนิ่งกันไปเลิกกันไปนะ ในความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณเอาไปปรับใช้ได้ก็คือ คุณจะต้องระมัดระวังให้มากที่สุดคือ อย่าทะเลาะกันบ่อย นะคะ อย่ามีปัญหากันบ่อย อย่าสร้างปัญหาให้กันและกันบ่อย ใช้ความเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ อย่าใช้แต่ความสุดโต่ง อย่าใช้แต่ความใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะ ก๊อฟจะพูดเสมอในทุกๆคลิปนะคะ คือความเข้าใจมาอันดับแรกเลย นอกเหนือจากความรักคือความเข้าใจ ต่อให้มีความรักแต่คุณไม่มีความเข้าใจแน่นอน ต่อให้ดวงบอกว่า อุ๊ย คุณจะไม่มีปัญหา คุณจะมีความสุข ยังไงก็ต้องมีปัญหาอยู่ดี นึกออกไหม เพราะฉะนั้นดูแล้วใช้วิจารณญาณ นะคะ ดูแล้วเรามองถึงหลักความเป็นจริงด้วย ทุกอย่างเขาลิขิตมาให้คุณได้เจอกันแล้วอะ หน้าที่คุณคือคุณจะต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดี นะคะ แต่จงเชื่อเถอะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณกับเขา ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว ยังไงคุณก็ไม่แคล้วกัน ต่อให้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณจะห่างหายกันไป คุณจะเลิกกันไป คุณจะทิ้งกันไป คุณจะต่างคนต่างอยู่เป็นโสดก็เถอะ นะคะ แต่สุดท้ายคุณจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน นะคะ กลับมาเป็นครอบครัว10ถ้วย กลับมาเป็นคู่รัก กลับมาเป็นแฟน กลับมาเป็นคนที่ยังคงโอบกอดกันอยู่ ยังคงแสดงความหวานโรแมนติกกันอยู่อย่างเงี้ย นะ แต่ต้องยอมรับนิดนึงว่า เส้นทางความรักของคุณส่วนใหญ่ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ความรักมีปัญหา ความรักเจอความวุ่นวาย กว่าที่ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทาง กว่าที่ทุกอย่างมันจะดูมั่นคง นะคะ แต่สุดท้ายมันจะมั่นคงได้ คุณดูไพ่9เหรียญ 9เหรียญกับ1เหรียญเข้ามาขยายกันนะคะ 9บวก1เป็น10 คือคุณสามารถที่จะเติมเต็มกันได้อะนะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาที่จะดูแลตัวเอง พึ่งพาตัวเองกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเอง แต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกันอีก นะคะ คุณกับเขาจะได้มาสานฝันร่วมกันอีก เห็นไหม 3เหรียญขยายกับ1เหรียญ นะคะ คือการกลับมาเติมเต็มให้กันและกันให้มันเต็ม10เหมือนคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีอยู่9แล้ว ฉันรักตัวเองมากพอแล้วตอนนี้ฉันมีทุกอย่างแล้ว ฉันพร้อมแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวคือใครอีกคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มให้มันสมบูรณ์แบบเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักเป็นครอบครัว นั่นก็คือคุณทั้งคู่ต่างคนต่างจะต้องมาเติมเต็มกันในสุดท้าย แต่คุณจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันก่อน นะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนเลยว่าพลังงานส่วนใหญ่ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณยังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดทิ้งกันไม่ได้ นะคะ ยังคงกลับมาเป็นคนรักกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าการที่คุณทั้งคู่จะกลับมากันได้ คุณอาจจะต้องเจอบททดสอบ ในการที่คุณจะต้องเรียนรู้บางคนนะคะ ต้องเรียนรู้ในการอยู่คนเดียว ในการพึ่งพาตัวเอง ในการเรียนรู้ที่จะแบบเป็นลมหายใจให้ตัวเอง โอบกอดตัวเอง ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ให้ได้ก่อน รักตัวเองให้มากพอก่อน หรือเห็นคุณค่าตัวเองให้มากพอก่อน คุณอาจจะถูกจัดสรรกลับมาเร็ว ถ้าคุณยิ่งรักตัวเองมากเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้ถึงความรักที่เป็นคู่ชีวิตกันเร็วเท่านั้น บางคนคือเหมือนกับแบบ ต่างคนต่างเอามาเป็นลมหายใจของกันและกันมากเกินไปจนไม่มีความเป็นตัวตน ไม่มีความเป็นตัวเอง คุณก็ต้องไปเจอด่านที่มันเป็นบททดสอบที่จักรวาลหรือโชคชะตากำลังสอนให้คุณเรียนรู้ในการรักตัวเองให้เป็น เมื่อคุณรู้สึกว่า โอเค คุณรู้สึกแบบ ชื่นชมตัวเอง รักตัวเองอย่างสุดหัวใจมากพอ เมื่อนั้นแหละคุณจะได้ความรักที่สวยงามกลับคืนมานะคะ ในวันที่คุณยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้ว คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้ว่าคุณจะ มีโอกาสได้มีครอบครัว มีความรักหรือคนที่เขาทิ้งคุณไปเขาจะกลับมาอะไรประมาณนี้ เนี่ยแหละคือพลังงานไพ่ในวันนี้ นะคะ คือยังไงคุณก็ยังตัดกันไม่ได้อะ ยังไงก็ยังหนีกันไม่พ้น นะ มาดูไพ่ออราเคิลค่ะ ก็จะใช้สำรับนี้นะคะ ในการ ไกด์ไลน์ในการแนะนำ นะคะ Ask นะคะ ไพ่ใบนี้ คือมันอาจจะเป็นไพ่ของการที่บางคนนะคะ อาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลเทพเทวา หรืออาจจะเคยตั้งคำถามว่า ฉันจะมีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้รักแท้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไหม ฉันจะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหม คุณอาจจะเคยตั้งคำถาม กับตัวเองหรือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกับ spirit guide เทวดานางฟ้าใดๆก็ตาม หรือบางคนอาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวขอพรน่ะ สิ่งที่คุณกำลังวิงวอนร้องขอ จักรวาลรับรู้ นี่ไง คิวปิด คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ย สัญญาณ โอ้ acceptance คุณได้รับการตอบรับ คือบอกตรงว่าไพ่มาสอดคล้องกันมากเลยอะ คุณเชื่อไหมว่า มันเป็นอะไรที่แบบเหลือเชื่อมาก ก๊อฟขนลุกกับ topic นี้มากเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันเป็นสัญญาณบางอย่างให้คุณรอดูสัญญาณบางอย่างนะ สิ่งที่คุณวิงวอนร้องขอ ใครที่คุณไปขอแฟน ขอคู่รัก ขอความรักครั้งนี้กลับมาดีดังเดิม หรือขอให้ความรักครั้งนี้สมหวัง หรือขอให้ตัวเองมีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักใดๆก็ตาม จักรวาลตอบรับนะ จักรวาลกำลังจะช่วยเหลือคุณ spirit guide เทวดานางฟ้า เห็นไหมคะ คุณดูไพ่สิ โอ้โห แบบสุดยอดมากเลยอะ เห็นไหมคะ acceptance การตอบรับ การยอมรับในสิ่งที่คุณวิงวอนร้องขอ แล้วจักรวาลจะประทานสิ่งนี้ให้คุณนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่สวยงาม รักแท้ คู่แท้ กำลังจะกลับมาสู่ชีวิตคุณ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่คุณเจออยู่ตอนนี้แหละ ที่คุณกำลังคิดว่าใช่ไหม ใช่เขาหรือเปล่า นะคะ เนี่ยค่ะคำตอบ คือจักรวาลเป็นคนนำนะคะ เป็นคนนำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน เป็นคนทำให้ทุกอย่างนะคะ สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้น คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะผ่านบททดสอบไปกันได้หรือเปล่า อาจจะเจอบททดสอบนะ แต่สิ่งที่คุณกังวลอยู่หรือกำลังรู้สึกว่าเราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องพึ่งองค์เทพ เราต้องพึ่งจักรวาลอะไรประมาณนี้ ท่านรับรู้แล้วท่านก็กำลังจะไกด์ไลน์คุณ กำลังจะนำคุณให้ไปพบกับความสมหวังสำเร็จ ท่านกำลังช่วยเหลือคุณนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณตอนนี้นะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน อยู่สร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะ แค่เห็นเธอมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะเท่านี้ก็เพียงพอ ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้นะคะ ติดมานะคะ เคยคิดว่าอยู่คนเดียวได้สบายๆ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าขาดเธอไม่ได้จริงๆ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะเก็บรักษาด้วยหัวใจของฉัน ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณเพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันผิดพลาดไปแล้ว ฉันเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าฉันต้องการอะไรในชีวิตนะคะ อยากให้เราหันหน้ามาคุยกัน เปิดใจคุยกัน เข้าใจกันมากกว่านี้ โอ้ย โทษทีนะคะ หล่น ขอโทษที่ฉันไม่สามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ อยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่าฉัน เพราะฉันยังไม่ดีพอคู่ควรกับคุณ ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขา แต่ใจฉันอยู่กับคุณ บางคนก็ติดคอมมิตเมนต์เนาะ หรือบางคนเขามีคุณแล้ว แต่เขาไปมีคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ บางคนนะ ไม่ได้ทุกคนนะคะ ดูแล้วไม่อินไม่ซีเรียสนะ ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยังไง เราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้ว ฉันกำลังได้รับผลกรรมกับสิ่งที่เคยทำไว้กับคุณ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ ภาพความทรงจำระหว่างเรายังคงงดงามเสมอไม่เคยเสื่อมคลาย เมื่อถึงเวลาที่ฉันพร้อม ฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ คือหลายๆคนตอนนี้ส่วนใหญ่นะ ก๊อฟรู้สึกว่าคุณมีปัญหากันอยู่ ทุกครั้งที่ฉันขอพร ฉันขอให้คุณคือคู่แท้ของฉัน ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ เอาอันนี้ละกันนะ ถึงแม้สถานะเราตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แต่คุณยังอยู่ในใจฉันไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ แล้วเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณรู้ตอนนี้ ส่วนใหญ่เลยพลังงานก๊อฟรู้สึกว่ามีปัญหากันนะคะ พลังงานส่วนใหญ่คือมีปัญหามีประเด็นความรักกัน บางคนก็เลิกกันแล้ว บางคนก็ทะเลาะกัน บางคนก็อาจจะไปมีมือที่3 หรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของบุคคลอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็กำลังได้รับผลกรรมอยู่เช่นกันนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ สำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะ เขาก็ยังเชื่อว่าคุณคือคู่แท้นะ แล้วเขาก็ขอพรตลอดด้วย เพราะว่าไพ่เนี่ยอาจจะเป็นทั้งเขาและคุณก็ได้ ไพ่ที่ก๊อฟเปิด Oracle มาเมื่อกี้ไพ่ Ask นะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาเลยก็ได้ที่พยายามขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับจักรวาล กับ spirit guide กับเทพเทวาใดๆก็ตาม แต่คิดว่าสุดท้ายแล้วอะ อย่างที่บอกว่าเส้นทางความรักคุณมันไม่ได้สวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มันจะเจออุปสรรคก่อน แต่สุดท้ายอะมันจะลงเอยได้นึกออกไหมคะ คือถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกัน แต่การมาพบมาเจอกันของคุณและเขาอะให้คุณดูไว้นี่แหละว่าเขาและคุณคือเคยเป็นอดีตชาติของกันและกันมา แต่ไม่ว่าคุณจะจบลงยังไงก็ตามแต่ เพราะแต่ละคู่แต่ละคนนะคะ บริบทความว่าคู่อะไม่เหมือนกัน นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณมากันในลักษณะของการเป็นคู่แบบไหนนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็รับแต่คำทำนายดีๆกลับไปนะ อะไรที่รู้สึกว่าไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ